พี่แมวพี่แมวพี่แมวครับ เคสนี้คุณคดูครับใครที่บอกว่าเป็นริดสีดวงหนักแค่ไหนมาเจอพี่แมวครับมาเจอพี่แมวครับ พี่แมวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเล็ก
แนวนอนได้ไหมฮะแนวนอนได้ไหมครับพี่แมว
อันนี้ไม่ชัดเหรอคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อะไรคะ
โอเคโอเคเอางี้ก็ได้ไม่เป็นไรเอางี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ชัดได้ไหมคะ
แต่รู้สึกเมื่อเช้ามันจะชัดกว่านี้
อ๋อเหรอ
โอเคเอาไงเอาตั้งไว้อย่างงี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไม่ต้องขยับ โอเค พี่แมวใช้เสียงนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ยินไหมคะ
ได้ยิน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 
ค่ะ
ถอยไปหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรถอยไปหน่อยก็ได้
ค่ะค่ะ
โอเคอ่ะพี่แมวครับก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์งาดำของแซฟ88เราเนี่ยครับถามพี่แมวหน่อยว่าพี่แมวมีปัญหาสุขภาพป่วยเป็นอะไรครับพี่แมวครับ
โอ้โหสารพัดโรคเลยในตัวข้อเสื่อมเข่าเสื่อมแล้วก็ไมเกรนความดันเนาะแล้วก็ที่
ข้อเสื่อมเข่าเสื่อมไมเกรนความดัน
แต่ไม่เป็นเบาหวานแต่เป็นริดสีดวงเงินมาหนักเลยอ่ะ
เป็นริดสีดวงหนักแค่ไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเลยครับ
แล้ว โอ้คุณเล็กแบบเลิกเป็นมาหลายปีอะค่ะยาสารพัดที่จะกิน
ครับ
อะไรว่าดีก็ซื้อกินหมดเลยอะไรว่าดีก็กิน เอลซีฟ้าไออะไรอะ ยาน้ำ1,900อะไรสารพัด
อืม
เอลซีพาร์อะไร ถังเช่ายิ่งยงของอาจารย์วิโรจน์อะไรแบบอะไรมาดีก็ซื้อกินหมดเลยคุณเล็ก
ทำไมเราถึงต้องกินทำไมเราถึงต้องกินขนาดนั้นนะครับ
แต่มัน ทรมานนะคะความที่มันปวดอะมันปวดมันปวดแล้วเราก็กลัวเป็นมะเร็งอะค่ะคุณเล็ก
อ่ะ คืออาการของที่พี่บอกว่ามันอาการอันตรายมากเนี่ยมันเป็นถึงขนาดไหนมีเลือดออกไหมยังไงช่วยเล่าให้ฟังอย่างละเอียดหน่อยได้ไหมฮะ
เพราะว่า โอ้ คุณเล็กเลือดเนี่ยไหลมากเลยไหลจนขนาดว่าเวลาเข้าห้องน้ำนี่เลือดไหลแบบ เป็นริ่มริ่มเต็มคอหาเลยอะเห็นเลือดตัวเองแล้วเป็นลมเลยอ่ะคุณเล็ก
อืม
แล้วเวลาถ้าเกิดว่าไม่ถ่ายก็มันก็จะหยดเวลาเข้าห้องน้ำเวลา
ครับ
ปัสสาวะเนาะ
ครับ
มันจะหยดอยู่ตลอดเลยอะเลือดเป็นหนักตอน มาช่วงปีหลังเนี่ยค่ะเป็นหนัก
อืมอาการแบบนี้อาการที่ถ่ายแล้วเลือดออกมาเนี่ยแล้วก็เต็มคอหาเนี่ยคือเป็นอย่างนี้มานานไหมครับ
เป็นมาก็ประมาณหลายเดือนนะจะตอนประมาณปีที่เลือดหยดมาเป็นเกือบปีแล้วแหละแต่มันก็หยดแต่มันจะไหลตอนเวลาถ่าย
อืม
แต่มาช่วงหลังนี่เป็นหนักจนขนาดที่ว่าแบบไม่ถ่ายก็หยดอ่ะ
เข้าห้องเข้าห้อง โอ้โห ธรรมดาเนี่ยริดสีดวงคือถ้าเกิดเป็นถ่ายแล้วเป็นเลือดโอเคไหมแต่ของพี่แมวเนี่ยหนักถึงขนาดว่าไม่ถ่ายก็เลือดไหลใช่ไหมฮะ
นะ ค่ะ เลือดหยดเวลาเข้าห้องน้ำปัสสาวะนี่เลือดก็จะหยดกับคุณเล็ก
เออ ครับ คำถามคือกลัวไหมครับ
กลัวมากที่สุดไม่กล้าหาหมอค่ะคุณเล็กกลัวกลัวหมอบอกเป็นมะเร็งอ่ะ
เออ
พี่ชายก็เป็นมะเร็งตาย <laughs> น้องเขยก็เป็นมะเร็งตายเราก็กลัว
อะไรนะ พี่ชายก็เป็นมะเร็งตายน้องเขยก็เป็นมะเร็งตายแล้วเราปวดท้องเข้าห้องน้ำแล้วเลือดออกมาเป็นหลายๆเดือน
กลัวมากที่สุด นะ คะ โอ้โหหลายเดือน
เออ
ที่มาหนักมากก็คือช่วงหลายเดือนนี่ไหลมาก
อืม
ไหลจนแบบว่าคิดไม่อยากไม่บอก พี่น้องไม่บอกแม่กลัวเราคิดมากอะค่ะ
ครับ
คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งอยู่แล้วอะแต่ไม่กล้าหาหมอกลัวหมอฟันธงว่าเป็นมะเร็งคือกลัวมาก
อ่า อืมเพราะถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นมะเร็งน่าจะหนักกว่านี้เลย อยู่ไม่ได้แหละ
ใช่ช็อกแบบใจเราไม่สู้อ่ะคุณเล็กใจไม่สู้
เออ อ่า
ใจเราคิดอยู่แล้วว่าตัวเองต้องเป็นมะเร็งแต่ไม่อยากยืนยันจากหมอว่าตัวเองเป็น
อืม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 
ก็หายากินตลอดยาสมุนไพรอะไรว่าดีใครแนะนำฟังอะไรฟังโฆษณาอะไรก็ว่าดีก็ซื้อกินหมดอะคุณเล็กมันไม่ดี
ครับ ครับ
มันได้แค่บรรเทาปวดแล้วมาช่วงหลังเพื่อนก็แนะนำให้ซื้อกอยกอยมากินมันก็แค่บรรเทาปวดเอง
อ่า
แต่มันไม่เลือดไม่หยุดอ่ะ
ครับ
ทีนี้ก็มา จนเหนื่อยแล้วไม่อยากไม่ท้อแล้วที่ว่าจะรักษาตัวเองแบบว่า
ไม่ว่าจะกินอะไรมาก็ไม่เคยดีขึ้นเลยเอาไม่ว่างั้นดีกว่า
ไม่ดีขึ้นเลยค่ะคุณเล็ก
อ่าอ่า ครับ
ทีนี้ก็มาแนะนำดีคุณมี คุณอ๊อฟชลบุรีเนาะเขาก็แนะนำบอกว่า
อ่าพี่ออฟชลบุรีอ่า
มันมาลองตัวนี้ดูไหมงาดำเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้สนใจไม่อยากเชื่อค่ะคุณเล็กมันสารพัดที่จะซื้อแล้วมันเหนื่อยแล้วอะ
อ่า ขนาดแพงกว่านี้ก็เจอมาหมดแล้วใช่ไหม
โอแพงมากขนาดตัวเองซื้อกิน สารพัดแล้วคุณเล็ก
อืม
แล้วเจ้านายก็ซื้อสารพัดที่จะซื้อให้กินอ่ะ
ครับ
ที่โหลหนึ่งขวดหนึ่ง3,000 4,000แกก็ซื้อให้
เออ
ไม่ดีขึ้นอ่ะ
แสดงว่าอันนี้เป็นริดสีดวงขั้นรุนแรงมากเลยนะเนี่ย
มันรุนแรงไม่รุนแรงก็เลือดไหลไม่หยุดนะคุณเล็กแบบมากเป็นมากคิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งอยู่แล้วละใจคิดบางทีทำงานไปก็ร้อง
อืม อ่า จนท้ายสุดครับ
ก็คิดว่าตัวเองต้องเป็นมะเร็ง
จนท้ายสุดครับพี่ออฟเนี่ยแนะนำให้มาซื้อให้กินงาดำ
ค่ะ
ทีแรกก็ไม่มีความหวังละคิดว่าผ่านมาหมดละ
ไม่ทุกอย่างแล้วเหนื่อยไม่อยาก สารพัดจะติดเป็นสิบสิบอย่างยาน้ำมายาอะไรกินหมดเห็ดหลินจือสกัดเห็ดหอมเห็ดแดงอะไรสกัดเขาแนะนำกระปุกหนึ่ง2,000
อ่า
3,000ก็ทุกอย่าง
เอาหมด
ทุกอย่างอ่ะ
อ่าอ่าแล้วพอ
ไม่มีที่จะติด
แล้วมายอมกินงาดำเพราะอะไรอ่ะ
ก็เขาบอกว่าไม่สนใจก็ไม่เป็นไรให้มาฟังคุณเล็ก
อ่า
เออ สัมภาษณ์ตอนเที่ยงเนาะว่าแผนการตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยว่า ก็ลองสักครั้งหนึ่งอ่ะ
เอาอีกสักตั้งหนึ่งเอาอีกสักตั้งหนึ่งว่าอันเถอะ
มันไม่มีอะไร ไหนๆชีวิตมันก็อันนี้แล้วไงคุณเล็ก
ครับ
ก็ยังมีหวังอยู่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยฟังเออ ก็เลยสนใจเลย
ครับ
สนใจเลยที่จะก็เลยสั่งแล้วชวนเพื่อนเพื่อนก็เป็นไทรอยด์เหมือนกัน
อ่า
ไทรอยด์เขาก็ บางทีไปคุยกันเขาก็บอกว่าไทรอยด์นี่จะเป็นมะเร็งแล้วบางทีคุยกันสองคนก็ร้องไห้
ร้องไห้เลยกูมึงกูก็มะเร็งมึงก็มะเร็งใช่ไหมล่ะ
ร้องไห้ทั้งสองคนเลย ใช่แล้วเป็นมะเร็งได้ทำไงอะไร
เออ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 
มันก็เขาบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วมันไม่มีทางรักษาคุณเล็ก
ครับครับครับ
มันก็ใจท้อแล้วถอดแล้ว
ครับ
แล้วเลือดมันก็ไหลมาก
อืม
ทีนี้ก็พอกินพอสั่งอ่ะสองคนเพื่อนสั่ง กล่องละ1,880ก็สั่งคนละกล่องมาเลย
ครับเพราะไม่ได้เป็นสมาชิกอ่ะอ่าอ่าอ่า
ใช่ ใช่สั่งมาก็ ตัดสินใจแล้วเออเงินแค่นี้ไม่เป็นไรแล้วอ่ะสั่ง
อืมอืมอืม
เลยใหม่ก็ กินกันแบบ จาก2 เม็ดก่อนก็มันก็ไม่ไอ้นี่นะคุณเล็กก็สามก็เพิ่มมาสาม
อืมอืม สาม
ก็รู้สึกดีขึ้น
ครับ
แล้วเลือดมันก็หยดน้อยลงมันก็เวลาถ่ายมันก็เลือดก็ไหลน้อยลง
อ่า
แล้วทีนี้ก็เออใจสู้ขึ้นมานิดนึงก็เลยอีกวันหนึ่งมันก็ปวดด้วยคุณเล็กแล้วมันปวดมันหงุดหงิดมันทรมานมาก
ครับ ครับ
ใครเป็นริดสีดวงเนี่ยมันทรมานสุดๆอ่ะ
เออ
แล้วทีนี้ก็เลยอีกวันหนึ่งอ่ะสี่เลยเช้าขึ้นมา สี่เลย
เช้าสี่
สี่แล้วก็เย็นอีกสี่
เย็นอีกสี่
สี่แล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนไปเข้าห้องน้ำเหมือนมันจะหยดน้อยลงอ่ะแล้วทีนี้วันนั้นมันก็ปวด
อ่า ครับ
ปวดปวดแล้วทีนี้ตอนคืนก็ประมาณ3-4 ทุ่มอ่ะ
ครับ
ก็กินไปอีก4 เม็ดเลยวันนั้นกิน12 เม็ด
12 เม็ด
กิน 12 เม็ดจากประมาณเที่ยงคืนหรือตี 1เนี่ยตื่นเข้าห้องน้ำเลือดมันหยุดนะคุณเล็ก
เลือดหยุดเลย
เลือดหยุดไหลเลย
ธรรมดานี่เลือดไหลมาหลายเดือนแล้ว ไม่เคยมีเข้าน้ำครั้งไหนที่เลือดไม่ไหล
ค่ะ ค่ะไม่
แต่หลังจากกินงาดำวันนั้นไป 12เม็ดใช่ไหมเช้าสี่กลางวันสี่เย็นสี่
เคยมันไหลไม่หยุด หยุดเลย
กลางคืนเข้าห้องน้ำเลือดไม่หยุดเลือดไม่ไหลเลย
ค่ะ ประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเข้าห้องน้ำมาฉี่มาถ่ายมาฉี่เงี้ยมันจะเลือดมันจะไหลใช่ไหมคะแต่อันนั้นไม่หยุดเลยไม่รู้
ครับ อืม
หยุดแล้วทีนี้ก็ใจก็ฟื้นขึ้นมาดีใจ
ครับ
ดีใจมากแล้วก็เออก็ทีนี้ก็เช้าสี่เย็นสี่เช้าสี่เย็นสี่มาตลอด
อ่าฮะ
ก็ไม่มีอาการคุณเล็กไม่เลือดไม่ไหลอีกเลยตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีอาการเหมือนเดิมเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไหล ไม่มีอาการแต่ฟ้าอะไรมันก็ดีขึ้นแล้วจากที่มันปวดมันอะไรมันปวดมันปวดไม่มากใช่ไหมคุณเล็กมันจะมาหงุดหงิดอะไม่สบายใจอะไรปวด
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็ไม่มีอาการนั้น
ครับ
ก็อัดไปเลยวันละแปดวันละแปดวันละแปด
อืมอืม
ก็ประมาณสักกล่องเนี่ยคุณเล็ก
ครับ
ดีขึ้นก็เออก็จะหมดกล่องแล้วก็ดีขึ้นเลือดหยุดก็ ทีนี้ก็ชวนเพื่อนสั่งต่ออีก
ครับ
เป็นสมาชิกทีนี้ก็ชวนเพื่อนเป็นสมาชิกเลย
อืมทีนี้ผมขอถามอีกนิดที่เมื่อเช้าผมคุยกับพี่อ่ะมันมีเคสอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจมากๆก็คือน้องสะใภ้ใช่ไหม
ก็มากันสาม น้องสะใภ้ก็เป็น
อ่าไหนแล้วหลังพูดให้ฟังเลยครับว่าน้องสะใภ้เป็นอะไรครับ
น้องสะใภ้ก็เป็น เป็นแบบความจำเสื่อมพูดตามภาษาเราก็คือเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาก็คือภาษาบ้านเราคือบ้า
อ๋อ ก็คือน้องสาวเนี่ยเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาไปแล้วเออน้องสะใภ้
น้องสะใภ้ คะ
เข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาก็คือเป็นโรคอะไรพวกเราก็ดูแล้วกันเราเองแล้วกันนะครับก็คือว่าจำไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เลอะเลอะเลือนๆนะฮะทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะไรประมาณเนี้ย
ได้ นะ ได้ก็กินยาโรงพยาบาลมาหลายปี
กินยาโรงพยาบาลมาหลายปีแล้วด้วย
มันก็ซึมอะค่ะ
เป็นโรคซึมเศร้า
ทำอะไรไม่ได้ก็ซึมซึมแบบต้องกินยาเข้าไปก็ซึมคือเขาจะกินยาแล้วมันจะระงับสมอง
อ่าฮะ อ่า
ไม่ให้คิดมากไม่ให้ฟุ้งซ่าน
แล้ว แล้วธรรมดาเนี่ย น้องสะใภ้เนี่ยทำงานทำการอะไรได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะทำอะไรไม่ได้เลย
ทำกับข้าวก็ไม่ได้
ไม่ได้
งานบ้านก็ไม่ทำ คือก็นั่งนั่งอยู่ในห้องเปล่าๆไม่ทำอะไรอยู่แล้วใช่ไหมฮะไม่พูดไม่จากับใครใช่ไหมฮะ
ทำไม่ได้ ก็นอน ไม่แต่มาช่วงหลังพอกินยาหลายปีก็พูดถามก็พูดอะไรก็พูดอย่างนี้ไง
อ่า
แต่ถ้าไม่ถามแกก็ไม่ค่อยพูด
ครับ
แล้วทีนี้พอนั้นก็เลยเนี่ยเออนึกว่าตัวเองหายแล้วเนาะแล้วก็ ชวนแบบสั่งให้น้องชาย สั่งงาดำลองกินไหม
อ่า
น้องชาย ก็
ก็เลยสั่งงาดำมาให้น้องชายก็เลยสั่งงาดำมาให้เมียกินใช่ไหมฮะ
สั่ง ใช้ ใช่
อ่า
แล้วพอกินไปประมาณสักกล่องกว่าๆเนี่ยคุณเล็ก
กินไปกล่องกว่าๆดีขึ้นยังไง
ดีขึ้น ขึ้นดีขึ้นคือหมายความว่าทำอะไรได้
ครับ
จะใช้อะไรก็ทำได้คิดเองได้เล่นด้วยตัวเองได้
ทำงานบ้านได้ คิดด้วยตัวเองได้พูดคุยกับคนเหมือนคนปกติได้
ค่ะ ได้
เออ
ได้ทีนี้ก็เออเดี๋ยวนี้ก็ดีแม่ไปอะไรไปก็ดีทำทุกอย่างซักผ้าอะไรทำทุกอย่างกับข้าวกับปลาอะไร
อื
ทำได้
ม แสดงว่าน้องชายพี่ดีใจมากเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ดีใจดีใจมาก
อืม
แล้วพี่น้องก็ดีใจก็พากันทีนี้น้องสาวอีกคนนึงก็เป็นไอ้ภูมิแพ้คนเล็กเป็นภูมิแพ้ขนาดที่
อ่า
คือไม่ได้พ่นยานี่ไม่ได้เลยนะแต่เวลานอนคืนนี่เวลาถ้าเกิดเป็นขึ้นมานี่ต้องนั่งนั่งแล้วพิงพิงอะไรก็ได้หลับอ่ะ
อืม ครับ
แล้วถ้าเป็นมากๆก็ต้องไปหาหมอฉีดยาเข้าเส้นนะคะ
โอ
ฉีดยาเข้าเส้นฉีดยาเข้าเส้นถึงจะหาย
้ ครับ
และตอนนี้ก็เลยแนะนำให้กินงาดำอะค่ะแล้วก็
อืม
กินงาดำเข้าไปแล้วตอนนี้ไม่ได้ฉีดยาเลย
ไม่ได้ฉีดยาเลยไม่ได้เป็นภูมิแพ้ด้วย
ไม่ ค่ะแต่ก็ต้องกินยาไอ้งาดำตลอดแล้วก็ยาพ่นก็ต้องใส่กระเป๋าไว้อะค่ะ
อ่า ครับครับครับ
ทีนี้ก็ไม่ต้องฉีดยาแล้ว
คืออย่าง
ก็เลยยา
น้อยผมว่าต่อให้กินงาดำตลอดมันก็ยังดีกว่ากินยาตลอดเพราะกินยาแล้วมันจะเป็นโรคอื่นตามมาใช่ไหมฮะ
ค่ะมันดีขึ้นอาการดีขึ้นอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ได้พ่นยาก็น้อยลงแต่ก็ไม่ได้ไปฉีดยาเข้าเส้นแล้ว
อืม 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 อืมอืม
แล้วก็น้องชายอีกคนนึงก็เป็นขับรถแท็กซี่อยู่ที่กรุงเทพก็เป็น
โรคไต
โรคไตโรค
อืม
ความดันเบาหวาน
ครับ
เป็นแล้วทีนี้ก็ ก็เลยว่าขับรถไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ เอางาดำให้กินงาดำกินงาดำประมาณไม่ถึงกล่องหรอกคุณเล็กพี่ดวงก็
ครับ อ่า
ที่บวมก็ลดลงไง
ไอตัวคือเป็นโรคไตแล้วตัวบวมถูกไหม
บวม
อ่า นะครับ
แล้วทีนี้ก็ให้กินงาดำแล้วก็ยุบยุบยุบก็กินกล่องจะหมดกล่องแล้วก็ยุบลงยุบลงก็สั่งให้อีก
ครับ
สั่ง3 กล่อง
ครับ
แล้วก็กินเดล้างสารพิษทีนี้ เบอร์รี่เอ็ก
อ่า
กินคู่กับงาดำก็ดีขึ้นดีขึ้นยาโรงพยาบาลเนี่ยกินวันหนึ่งเนี่ยหลายสิบเม็ดคุณเล็กความดันเบาหวานโรคไตอะไรก็กินทุกอย่างเลย
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอกินงาดำได้ประมาณ2 กล่อง3 กล่องก็เลยบอกว่าลองให้หยุดยาโรงพยาบาลดู
อืม
ก็หยุดยาโรงพยาบาลแล้วก็กินงาดำ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ให้กินชาด้วย
ครับ
นะดีขึ้นแล้ว
ก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นใช่ไหมครับ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วอะไร
โอเค ครับผมโอเคครับพี่แมวครับขอบคุณมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะก็ขอให้พี่แมวนะครับสุขภาพแข็งแรงนะฮะหายวันหายคืนอย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนเลยนะครับพี่แมวนะครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหพวกเราครับ เป็นไงครับสอง CASE ผ่านไป สอง CASE ผ่านไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง โอเคไหมฮะแบบนี้ นะครับโอเคไหมครับแบบนี้ นะครับ ผมว่าสุดยอดมากๆเลยนะผมว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับอ่ะ